สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักนะคะของชาวธาตุไฟ ราศีธาตุไฟก็คือราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนู อันนี้หมอมิ้นอ่านทางโหราศาสตร์ไทยนะคะ วันที่หมอพิมพ์ใต้คลิปนี้แล้ว ดวงที่วางอยู่ตรงนี้นะคะ ดูเป็นแนวทางเนาะ มันคงไม่ตรงกับทุกคนนะคะ มันเป็นดวงโดยรวม และไพ่สามารถอ่านสลับกันเป็นไวเวอร์ซ่าได้มารับชมรับฟังกันค่ะ อันนี้หมอมินขอหยิบยกไพ่ Strength ขึ้นมาก่อนนะคะ ใบแรกเลย ผู้หญิงเก่ง ถามว่าคุณเป็นยังไง คุณเข้มแข็งแล้วนะตอนนี้ คุณรักตัวเองมากขึ้น บางคนอาจจะซื้อสัตว์เลี้ยงนะคะ มาอยู่กับตัวเองก็ได้ มีความสุข มีความสบายใจดี ที่ผ่านมาคุณเคยแอบรอใครสักคนนะนะ ดูนะคะที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง โอ้ยที่ผ่านมาคุณอาจจะอยู่ในตัวเลือกทางเลือกของใครสักคนที่เขาไม่เคยชัดเจน เพราะว่าเขามีทางเลือกนะคะ ไม่ได้แปลว่าเราไม่ดีนะคะ ไม่ว่าเราจะดีแค่ไหน คนคนนี้เขาก็ยังค้นหาตัวเองเลือกอยู่นะคะ บางคนนะนะ บางท่านเนี่ยนะคะยังไม่พอเนาะ คุณเห็นไนท์ถือดาบไหม โอ้ฉันจะบุกตะลุย อารมณ์เหวี่ยงวีนใส่เรา อีโก้ก็มาเต็มๆ ไม่เคยยอมลงให้เราเลยค่ะ คนคนนี้นะ ห้าเหรียญเป็นความรู้สึกที่เรา โอ้ยน้อยใจมาก มันทั้งเหน็บหนาว ทั้งไม่มีค่าเลย ทั้งที่เราทุ่มเทให้นะคะ สเตนนี่เรามั่นคง เราซื่อสัตย์กับเขาตรงนี้นะคะ หมอมินขอดูที่ผ่านมานิดนึงนะ บางคนคุยกับธาตุน้ำนะ กรกฎมีนพิจิก ธาตุดินกันพฤษภมังกร นาสิงห์ลัคนาสิงห์ ธนูลัคนาธนูนะคะ The Devil มังกรลัคนามังกรเนาะ สามดาบนะ สองไม้เท้าคุณเคยรอเนาะเมื่อก่อนนะคะ รอเคลียร์ใจ รอคุย รอว่าจะเอายังไงกับความสัมพันธ์ The World บางคนความรักอยู่กันคนละพื้นที่ อยู่คนละจังหวัด หรือไม่ก็คืออยู่คนละประเทศนะคะ ไนท์ถือถ้วย สามเหรียญ สตาร์กุมลัคนากุม สองดาบ เจ็ดดาบ เก้าไม้เท้า ไพ่ใต้สำรับ หกดาบ มาดูกันนะคะ บางคนอาจจะคบกับใคร อาจจะเป็นสถานะแฟนแล้วด้วยด้วยซ้ำ แต่ว่าความห่างเหินหรือเปล่า หรือเขานะคะ The Devil เนาะนะคะ เขาเจ้าชู้ หรือเขาไปลุ่มหลงกับบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะคะ ตรงนี้ หรือความสัมพันธ์เราเข้าไปเป็นทางเลือกตัวเลือก แล้วเราก็เอาเขาออกจากหัวไม่ได้ก็ได้นะคะ ตรงนี้ คนนี้ค่อนข้างมีเสน่ห์นะ คนคนนี้ทำอะไรลับหลังเรา ไพ่ตรงนี้นะ สองดาบเนี่ยเป็นสภาวะนิ่งเงียบ รักพี่เสียดายน้อง หรือเราก็ได้นะที่เริ่มคิดว่าเฮ้เรามั่นใจแล้วเหรอคบกับคนคนนี้ เขาเริ่ม เมื่อก่อนเราอาจจะเคยรัก เมื่อก่อนเราอาจจะคิดว่าเขาก็คือโลกทั้งใบของเรา แต่ตอนนี้เราเริ่มไม่แน่ใจแล้ว เอ๊ะ เขาใช่ไหม เราอยากจะมูฟไปข้างหน้าแล้วนะ เพราะว่าเราเหนื่อยกับความรักความว่างเปล่าที่เขามีให้หนึ่งดาบคือ เราอยากตัดสินใจที่จะตัดออกมาก็ได้นะคะไพ่ตรงนี้ The Star เนี่ยนะสิ่งที่เราทุ่มเทให้กลับมาคืออุ้ยเขาเทเราไป เขาไปดึงมือที่สามเข้ามาในความสัมพันธ์ แล้วพอคุยก็คุยไม่รู้เรื่องด้วย หรือบางคนไม่ใช่ประเด็นนี้เลยนะคะ เนี่ยทั้งอยู่ไกล ทั้งความสัมพันธ์เขาไม่เคยกระตือรือร้นเลย คุณดูนะ เหนื่อย เบื่อเหมือนเรา นะคะ พูดจาก็ทิ่มแทงใจเราไม่เคยยอมลงให้เราเลย ทั้งที่เรานะคะ เหนื่อยเพื่อเขาพยายามเพื่อเขา แต่แล้วเราก็เลยคิดว่าเออพอละ มันสิ้นสุดบางสิ่งบางอย่าง อยากจะตัดสินใจที่จะมูฟออกมาเพราะเราเจ็บมาเยอะ หรือเขาหายไปเนี่ยคุณคิดนะว่าเฮ้ฉันอยากเคลียร์น่ะหนึ่งดาบ จะเอายังไงจะไปต่อหรือพอแค่นี้จะยุติหรืออะไรก็คือไม่อยากค้างคาในใจนะคะ ตรงนี้ อืมอ่ะมาดูกัน บางคนก็ถูกลดสถานะเป็นแค่เพื่อนก็ได้นะคะ มาดูกันบางคนความรักเนาะ มาดูกันปัจจุบันคนที่คุณคบคนที่คุณคุยหรือคนที่เป็นประเด็นเป็นยังไงบ้างนะคะ บางท่านมีคนใหม่ๆมาดิวแล้วนะ แต่ไม่ได้แปลว่าคุณจะรีบนะคะ มันเหมือนคุณ หกไม้เท้าเห็นไหมคะ ความสัมพันธ์นี้คุณต้องการความชัวร์ ความชัวร์ก็คือความชัดเจน และต้องทำยังไง ต้องใช้เวลา เห็นไหมคะ คุณอยากได้ความรักที่โอนะ ให้มันแน่ใจก่อนนะเลยคุยไปได้นะ แต่จะให้ฉันนั่งทุ่มเทให้ใครตอนนี้คงไม่อะค่ะ แต่มีเสน่ห์มากๆนะ ตรงนี้นะคะ หมอมินว่ายิ่งคุณนิ่ง ตัวเขาก็อยากจะกลับมาเนาะ แปลกเนาะ ตอนที่เรารอ ตอนที่เราทุกข์อะ คุณไม่มา คุณไปไหน นะ ตอนที่เราอยู่ได้กลับมานั่งเสียดายเรา มาง้อเรา อยากจะปรับเปลี่ยนเพื่อเรา บางคนความรักแตกต่างกันนะ อายุก็ได้ หน้าตาทางสังคมความห่างไกล ต่างชาติต่างภาษานะคะ ตรงนี้ มาดูเขาก่อนนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างตอนนี้นะ The Lover เมถุน ลัคนาเมถุน คนนี้ค่อนข้างอาจจะคิดว่าตัวเอง มีความสามารถ เป็นคนหน้าที่การงานดี หน้าตาดี มีเงินมีทอง หรือมีคนที่จับจ้องนะคะ ตรงนี้ หนึ่งดาบนะคะ อ่า สิบดาบทำไมเป็นเช่นนี้ The Moon นะคะ The Moon ชาวมีนลัคนามีน นะ เด็กถือไม้เท้า นะ The Empress มีคนเกิดวันศุกร์นะคะ ตรงนี้ด้วยนะ อ่า มีคนเกิดวันศุกร์ มีคนเกิดวันจันทร์ มีคนเกิดวันพุธนะคะ ในนี้ด้วยนะ Hanged Man หัวทีมเก้าดาบ Death พิจิกลัคนาพิจิกนะ The Judgment Judgment เป็นไพ่คามา เป็นไพ่เวรกรรม ถ้าคุณนะคะ ชาวธาตุไฟไปเจอคนที่เขามีคนของเขาแล้ว เราก็ต้องปล่อยเขาไปอะนะคะ ตรงนี้เนาะ คนที่ใช่ มันต้องมาในเวลาที่ใช่ แล้วก็เรารักเขา เขาก็รักเราด้วยนะ ตรงนี้นะคะ มันเป็นองค์ประกอบที่สำคัญนะเนาะ ตรงนี้ มาดูกัน คนคนนี้นะคะ หนึ่งนะ หมอว่าเขา ถ้าคุณไปเจอใครที่แตกต่างกับคุณ เช่น เขาคิดว่าเขาเป็น เป็นคนที่โดดเด่น เป็นคนมีหน้าที่การงานการเงิน เป็นคนมั่นคง เขาจะเลือกใครก็ได้ แต่หมอว่าเขามีเสน่ห์จริงนะ แต่อย่าลืมนะคะอันนี้เป็นเงา มีคนเข้าหาเขาได้พูดได้คุยนะมันมีจริง แต่คนที่ชัดเจนไม่มี The Moon คุณเห็นไหม ไม่เคยชัดเจนเพราะอะไรอ่ะ อย่าลืมนะคะ กรรม มันส่งผลกรรมคือการกระทำ ถ้าเขาเจ้าชู้ไม่ได้จริงใจกับใคร พอเขาไปคุยกับใครจริงๆ ก็ไม่มีใครชัดเจนกับเขา ตรงนี้มันเป็นวิบากกรรมที่เขาต้องได้รับ ให้ตรงนี้นะคะ เขาก็จะเสียใจเหมือนกันนะคะ ตรงนี้ ตอนนี้เขาก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่ามีความสุขนะ ในสิ่งที่เขาคิด ในสิ่งที่เขาเลือก เขาก็เออน่าเบื่อนะคะ เบื่อมันไม่ได้เป็นดั่งใจ พอคนที่เขาชอบ เขาก็มาแทงข้างหลังนะคะ พอคนที่เขาไม่ชอบ มาคุยเยอะแยะ เขาก็ไม่ได้ถูกใจใคร และแล้วหมอมินว่ามันเหมือนเขารู้สึกว่าเออ ตรงนี้นะคะ เขาก็ไปเรื่อยๆเปื่อยๆนะตรงนี้นะ ไพ่ตรงนี้นะ หรือกรณีบางคนนะคะ ความรักความสัมพันธ์มันเป็นความรักที่อยู่ไกลได้ไหม ยิ่งอายุที่แตกต่างกันนะคะ ถ้าถ้าอายุน้อยหรือแตกต่างกันมากๆ หมอพูดเลยว่าคนคนนี้เขาอาจจะยังต้องการค้นหาตัวเอง The Fool Friendly ขี้เล่นไปเรื่อยๆ ไม่ได้หยุดอยู่กับใคร อาจจะโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงาน แต่ถ้าคุณถามว่าเออแล้วเขาอยู่ไม่มีคนคุยเลยเหรอหมอมีค่ะ เขาก็มีคนคุยแต่เขาไม่ได้ commitment กับใครจริงๆจังๆนะคุณดูนะ The Fool พวกเนี้ย มันเหมือนเขาก็ค้นหาตัวเองไปเรื่อยๆ ไม่นะคะ อาจจะเสียใจบ้าง ผิดหวังบ้าง แต่เขาก็ยังไปเรื่อยๆนะคะ มันก็ชีวิตมันก็ไม่ได้มีอะไรมีความสุขนะ น่าเบื่อ หรือเขาก็อาจจะไม่สบายนะคะ หรือตอนนี้กำลังผิดหวังก็ได้นะ แล้วก็รู้สึกสับสนและเครียดอะไรบางสิ่งบางอย่าง แต่ถ้าเป็นประเด็นนะคะที่หัวร้อนใจร้อน พูดตรงเนี่ยหมอพูดเลยว่านะคะ เขาก็เริ่มตื่นรู้แล้วนะ เขาก็คิดถึงคุณนะคะ ตรงนี้นะ เดทกันจบออกไปอะไรบางอย่างที่ห่างกันนิ่งหมอว่าเขาอยากคุยกับคุณ ไพ่พวกนี้นะคะ เขาก็อยากมีคุณนะ โอ้ ถึงแม้ดวงมีเสน่ห์แต่ไม่ได้แปลว่าจะมีคนรักและซื่อสัตย์เหมือนคุณเลยนะคะ เครียดมากเลยตอนนี้เก้าดาบนะคะ ทำไมธาตุลมกับธาตุไฟคล้ายๆกันเนาะ เนี่ยเขาจะรู้สึกคิดถึงคุณที่ผ่านมาไม่ได้ใส่ใจคุณนะคะ ทำให้คุณน้อยเนื้อต่ำใจ มาส่องชีวิตคุณ เอ้ย คุณเปลี่ยนแปลงตัวเองดีขึ้น สวยขึ้น คุณมีคนใหม่ๆมาดิว ไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องรีบอย่างที่หมอพูดล่ะนะคะ รักตัวเองมากขึ้น เขากลับเรานิ่งแล้ว เขากลับกระวนกระวาย คิดเยอะ อ่ะ มาดูกันนะ ใช่คุณไหม แต่หมอมินว่าเขาไม่ได้โอเคนะ ชีวิตเขานะคะ เออ มันผิดหวัง มันมีอะไรที่เขาคาดหวังแล้วมันก็ไม่ได้ดั่งใจอ่ะ นะคะ มาดูว่าเขาคิดยังไงกับคุณบ้างนะคะ The Judgment Judgment นี้เป็นไพ่ของการสิ้นสุด แต่มันอาจจะอยากรื้อฟื้นนะคะ อ่า Hierophant พฤษภลัคนาพฤษภหมอมินว่าเขาอยากรื้อฟื้นกับคุณนะคะ ตรงนี้นะ บางคนไปไหว้พระไปขอพรให้เขาวนกลับมาไหมนะคะ ตรงนี้นะ เมื่อก่อนนะนะ แต่ตอนนี้คุณน่าจะปล่อยแล้วละวางแล้วล่ะนะคะ เขารู้นะว่าเขาทำให้คุณเจ็บ ไม่ว่าจะคำพูดก็ดี ถ้าใครโดนคำพูดนะนะ นะคะ หรือ ดึงความรักเป็นสามเศร้านะคะ ตรงนี้นะ หกไม้เท้านะคะ บางครั้งคนเราก็ห่างกันมานาน แต่ถามว่าเขาคิดถึงไหมคิดถึง นะ สิ่งที่คุณทุ่มเทไม่สูญเปล่านะคะ เพียงแต่เขาตื่นรู้ช้าไป ตื่นสายตลาดวายนะคะ ตรงนี้นะ สิบถ้วยคุณกับเขาอาจจะเคยอยู่กันเป็นแฟนเมื่อก่อน พูดเรื่องอนาคตหรือ คุณนี่แหละค่ะ เป็น เป็นความรักที่ดีให้ความอบอุ่นและเติมเต็มกับเขามาก่อน นะคะ ตรงนี้ หมอมินว่าเขาส่องดูคุณนะ เขารู้แหละเขาทำให้คุณเจ็บ เนี่ย ใจลึกๆเขาก็อยากง้อคุณนะ แต่เขาจะลดทิฐิไหมบางคนนะคะ อยากคุยนะ นะคะ อยากเคลียร์ ไม่มีใครใช่ที่สุดเท่าคุณอีกแล้ว คุณดูนะ ขาดคุณไปเขาคิดว่าเขาเก่งเขาอยู่ได้ หรือเขาคิดว่า เอ๊ะ เขาดวงเขาก็มีเสน่ห์นะ หน้าที่การงานการเงินก็ดี หรือถ้าทะเลาะขัดแย้งกัน เขาก็คิดว่า เฮ้ย เขาไม่จำเป็นต้องง้อคุณแต่ที่ไหนได้ ทำไมเขารู้สึกโดดเดี่ยว เขารู้สึกคิดถึงคุณ นะคะ ไม่มีใครทดแทนคุณได้เนี่ย อยากมาง้อเลย คุณคือความอบอุ่น คุณคือสิ่งที่ support เขา ให้เขา เขารู้แหละความรักมันไม่เท่าเทียม อืม สองไม้เท้ารอนะ รออะไร รอโอกาส รอจังหวะ จะเข้าหาคุณทางไหน จะเอื้อนเอ่ยแบบไหนดี จะเริ่มต้นคุยยังไงดี เครียดมากเลยนะคะ ตอนนี้นะ เก้าดาบ เออ นะคะ ของคุณเหมือนธาตุลมเลยเนาะ ตรงนี้นะคะ The Star เขาอยากได้รับการเริ่มต้นใหม่กับคุณ คุณคือความร่มเย็น นำแสงสว่างอยู่กับคุณแล้วมันมีความสุข ไม่มีคุณตอนนี้เครียดนะคะ โอ้ ยิ่งคุณนิ่ง เขายิ่งคิดเยอะ กระวนกระวายใจ อยากบอก อยากเล่าเรื่องราว อยากพูด อยากคุย ได้แต่ส่องนะคะ ตอนนี้นะ อืม อ่ะ มาดูกันนะคะ ถ้าเขาอยากบอก เขาอยากบอกอะไรคุณหมอ อ่านให้เพิ่มเติมเนาะ เขาอยากบอกอะไรคุณ หนึ่งถ้วย เขาบอกเขาอยากได้รับการเริ่มต้นใหม่ ธรรมลันธนูลัคนาธนูยังมีเยื่อใยนะคะ คุณบล็อกเข้าไปหรือเราปิดกั้นมีกำแพงกันไหม The Star นะคะ ที่ผ่านมาอาจจะเทเคยเทกันไป ตอนนี้หนึ่งดาบนะส่องคุณ เจ็ดเหรียญ เขากำลังพินิจพิเคราะห์ เอ้ย อยากจะกลับมาคุยกับคุณอีกนะ นะคะ อะไรที่คุยพูดตรงพูดแรงใส่คุณ เขาบอกเขารู้แล้ว เขาอยากจะกลับมาปรับเปลี่ยนสองถ้วยเห็นไหมคะ ตรงนี้หมอพูดเลยว่าเขายังคิดถึงคุณอยู่ ตรงนี้นะคะ ไม่มีคุณเป็นยังไงบ้างตอนนี้ เขาบอกว่านะคะ เขาเหงา นะคะ อึดอัดมากเลย ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกับคุณ นะคะคิดถึงมากเลยตอนนี้ แต่ก็รู้นะว่ามันพังไปแล้ว ถล่มกันไปหรือทำให้ความรู้สึกมันพังไหม มันจะมันจะกลับมาได้ไหมนะคะ ตรงนี้ อันนี้เป็นสิ่งที่เขาอยากบอก ทีนี้มาดู action กันบ้างนะคะ มาดูตัวคุณบ้าง ส่วนคุณเป็นยังไงโห The World สิ้นสุด complete ตกผลึกที่คุณ นะคะ ตรงนี้ถามว่าสาวน้อยเต้นในช่องมะกอกคุณมีความสุขไหม มีความสุขเติมเต็มให้กับตัวเองได้ นะคะ รักตัวเองมากขึ้นเห็นไหมคะควีนเหรียญดูแลตัวเองมากขึ้น อ๋อแปดไม้เท้านะคะ โอ้มีความสุขกับการอยู่กับเพื่อนกับฝูงดูแลตัวเองนะคะช้อปปิ้งซื้อเสื้อผ้าทำอะไรที่ตัวเองชอบ มีความสุขและสวยและดูดีขึ้นกว่าเดิม นะคะ ห้าถ้วยนะคะแต่จะมีบางคนนะคะที่เศร้าคิดถึงคุณนะนะนะชีวิตคุณเริ่มมีความสุขคุณมูฟจากมา ออกมาจากความทุกข์นะคะ แต่จะมีบางคนที่รู้สึกโอ้นะคะกลับกันเลย เนี่ยนะคะโดดเด่นมากเลยตอนนี้ตัวคุณนะคะ โฟกัสเรื่องเงินโฟกัสเรื่องงาน นะคะ Hermit นะคะชาวกันลัคนากัน นะคะโอ้สวดมนต์ไหว้พระมากขึ้นนะคะมีความสุขการเติมเต็มให้กับตัวเองเริ่มปล่อยเริ่มวางมากขึ้น นะคะตรงนี้นะ แต่จะมีบางคนที่จะวนกลับมาขอโอกาสคุณนะหกถ้วยนะคะ The Emperor บางท่านมีคนใหม่แล้วนะคะมีคนมาคุยแล้วได้ด้วย นะคะ โอ้นะคะ ทุกสิ่งอย่างนะคะมีคนอยากจะ take action คุณนะ การที่เราอยู่กับตัวเองเมื่อก่อนเราเคยเจ็บเคยพังมาเยอะพอสเตนเราเข้มแข็งอยู่ได้ เราเริ่มไม่อยากได้แล้ว ตอนเราทุกข์คุณไปอยู่ไหนมาพอเราอยู่ได้คุณก็โผล่มาทั้งคำพูดนะอยากปรับเปลี่ยนเพื่อคุณนะ take action มากขึ้นใส่ใจมันจะไม่สายไปหรออาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะคะแต่ตอนนี้คุณรู้สึกว่าเอ้คุณนิ่งแล้วคุณอยู่ได้ แต่จะมีบางคนมาวนมาขอโอกาสคุณนะคะตรงนี้เป็นการความรักที่อาจจะตื่นรู้ของเขาก็ได้นะ นะคะ หมอมีนขอแนะนำสุดท้ายแล้วก่อนนะคะ อ่ะหกถ้วยละ เดทนะ ควีนถือไม้เท้า โอ้นะคะ The Sun ฝั่งนี้นะคะ คุณมีความสุข และรักตัวเองมากขึ้นนะคะ ดูดีนะคะ แต่แล้วเขาก็กลับมาในวันที่อาจจะคิดว่า ในวันที่คุณไม่ได้ต้องการแล้วนะคะ ได้ด้วยนะ ตรงนี้มันขึ้นอยู่กับคุณแล้วกันนะคะ ไพ่ตรงนี้นะ คนเดิมๆจะวนกลับมา บางท่านที่เป็นปัญหาความขัดแย้งความไม่เข้าใจ อาจจะได้วนกลับมาปรับเปลี่ยนบางอย่าง แต่ถ้าที่คนที่คุณเจ็บลึกนะคะ เจ็บมาเยอะซึมลึกอะไรพวกนี้ หมอหมอว่ากลัวคุณมากกว่าที่จะเริ่มคิดว่าเอ้ยเราหมดแล้ววิบากกรรม พอเสียทีเราโฟกัสในสิ่งที่เราเราทำเรามีความสุขในการดูแลตัวเองมากกว่า อย่ารู้ค่านะคะ วันเวลาที่มันสายอะเนาะนะคะ ขอบคุณมากมายธาตุไฟ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้หมอด้วย แต่ถ้าดูดวงส่วนตัว ไอ ดี ไลน์ นะคะ แล้วก็ค่าครูหมอก็ทิ้งไว้นะคะ ตรงนี้นะ แอดไลน์ถ้าเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ